ปูพื้นไว้ คะน้าก็ปลูกแซมๆไปกับต้นหอมแดงนี่แหละ เมื่อกี้หมดเมื่อกี้ก็ตัดเอาไปผัดแล้วคะน้านี่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยลองเพื่อนต้นมันจะเล็กประมาณนี้แหละ หักเอาแต่ยอดยอดเอาไปผัด <laughs> นี่รอยหักออกเพื่อนนี่แบบนี้ ไม่ได้ตัดเนาะหักเอาแต่ยอดอ่อนๆ โอ้ นี้ก็ใกล้จะสุกแล้วเหลืองแล้วนี่โลกนี้ ใกล้จะสุกแล้ว ถ้าสุกก็จะเป็นสีส้มเนาะ มะเขือเทศ ดูสวนมะเขือเทศสวนผักเสร็จก็ดูสวนดอกไม้ก่อน ก่อนจะกลับไปบ้าน ใช้โอ่งน้ำแบบนี้เหมือนเดิมเนาะนี่รดน้ำ จำต้นไม้ไว้ เพาะต้นพลูด่างไว้ ฝั่งนี้ ซื้อพันไม้มาเยอะ นี่อันนี้ยังไม่ลงลงหลุมได้ลงปลูกเลยนี่วางไว้ก่อน วางไว้ตรงนี้ก่อนไม้เลื้อยวางไว้ก่อน ดินกำลังแข็งปลูกไปก็แห้งหมดช่วงนี้ ซื้อต้นไม้มาปลูกเยอะแล้วแต่ดินแห้งเนาะ โอ้ ปลูกอะไรอีกเนาะ ต้นอะไรนี่ โอ้ปลูกต้นนี้ทำไมเนาะต้นอะไรอย่างนี้ ไม่รู้จักเห็นแต่ต้นเห็นแต่ใบนิดๆรู้เป็นต้นน่าจะเป็นส้มหรือเปล่าไม่แน่ใจอะไรก็ไม่รู้ ดินแห้งเนาะ นี่ก็เป็นมะนาวเนาะ มะนาว มะนาวแบบใช้เม็ดปลูกเพื่อนไม่ได้ใช้ต้น ไม่ได้ใช้กิ่งตอนนะใช้เม็ดปลูก มะนาวบ้าน ไม่ใช่มะนาวรสเป็นมะนาวบ้านไม่ใช่มะนาวพันธุ์ เป็นมะนาวธรรมดา ต้นไม้ ที่จัดสวน อ๋อรดแล้วต้นไม้รดแล้วยังเนาะไม่แห้งจางรดแล้วยังนี่ รดแล้ว ช่วงนี้อากาศน่ะร้อนนิดนึงเนาะ ก็เลยแห้งนิดนึง พามาชมสวนก่อนช่วงเย็น อัปเดตสวนก่อน ไหนวะ อยู่ไหนเนาะ <laughs> มืดๆเนาะ จัดสวนแนวตั้งเพื่อน <laughs> จัดสวนบนอากาศ จัดสวนลอยฟ้า เดี๋ยวดูใกล้ๆดีกว่า ดูดอกไม้ใกล้ๆดีกว่าเนาะ อุ้ย